คือไหนดีลงลง
พยายาม
อ๋อ
ขนาดคนที่ว่าให้คลิปหนุ่ยครั้งแรกอ่ะเขาบอกว่าถ้าหนุ่ยไม่รีกอ่ะก็คือว่าทั้งสองคนขาทีเลยค่ะ อย่างนี้ว่าที่แซงแซงไปด้วยว่าของนั่นก็เอาไม่ทันแล้วอ่ะก็ไม่ใช่แค่เร็วเท่าไหร่อะค่ะแค่มาเรื่อยๆเพราะว่าสุกทุเรียนมาตั้งสี่ร้อยนิดๆนะคะ มันเสียงหัวโค้ง แซงแกหัวโค้งด้วยถึงว่าเส้นก็เส้นตึบด้วยอะค่ะ
แล้วเรียนในในตัวเนี่ย ซึ่งจะ น้องลาวลาวเฮ็ดอะไรบ้างนี้
ที่มาค่ะมาว่าตรงนั้นที่มา
อืมตอนนั้นแฟนน้องยังมีสติเลย
มีสติเรียบร้อยค่ะบอกคนที่ว่าแชร์คลิปมาว่าพาไปมาช่วยหน่อยที่อ่ะซึ่งว่าทีนี้ผีคนนั้นก็เรียก
อืม น้องน้องมีบาดแผลตรงไหนมั้งนอกจากหน้าบ้านเลย
ก็ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าอ่าใช่ค่ะ เอาผ้า
นี่อุตส่าห์กลับมาจากกรุงเทพมาได้นี้เลย เพราะว่าอยู่กรุงเทพไม่ ไม่ได้
ค่ะ
ที
ไม่ได้ลูก พอกลับมาอยู่บ้านได้
ซึ่งก็ มีได้คลิปต่อไปก็ต้องให้มามามาขึ้นครับ ซึ่งก็ค่อยนัด
ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการเร่งรัดคดียังไงบ้าง
อยากให้แบบว่า เร็วมากที่สุดเลยอะค่ะ
อ่า <coughs> คือ ในวันเกิดเหตุนี้น้องจำ เหตุการณ์ได้หมด
ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า เล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อย
อ่ารถอ่ะสามคันอ่ะมันแซงขึ้นมาค่ะทางเส้นทึบค่ะ หนูก็มาแบบว่าไม่ได้เร็วอะไรกัน ไม่ได้เร็วนักหนาค่ะ เพราะว่า อยู่ๆก็เห็นแล้วค่ะแล้วก็ถ้าหนูไม่หลบก็คือว่ารถสิบล้อออกไปทั้งสองคนเลยค่ะ แล้วก็เลยฉีกลงข้างล่างค่ะ
อืม ตอนนั้นแฟน ของน้องก็มีสติดี
มีสติได้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เขาก็ยังมีมีบอกเขาบอกว่าให้มาช่วยหนูออกจากรถหน่อยอะค่ะ
อืม แต่สุดท้าย อ่าแฟนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาผ่ารอบที่สองอะค่ะรอบที่สองที่เข้าห้องผ่าตัดอะค่ะเขาก็บอกว่ายังสู้ แล้วก็พอเขาเข้าห้องไอซียูก็ บอกว่ายังสู้ ประมาณสัก ตีหนึ่งเที่ยงคืนนะคะ เสียชีวิตค่ะ เลือดออกเยอะมากเลย